สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับห่างหายไปนานกับผม BHDB Channel นะครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับโปรดีๆดีลเด็ดๆจากทาง Lazada นะครับผมมีชื่อว่า 99 Big Brand Sale นะครับก็จะมีสินค้าลดราคาสูงถึง 90% นะครับพร้อมทั้งยังแจกคูปองสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับผมมาดูตรงหน้านี้นะครับผมเนี่ยเขาจะมีคูปองพิเศษเฉพาะคูณ50 บาทแล้วนะก็คือคูปองแบบปกติทั่วไปเลยนะฮะใช้ได้ทั้งวันนะครับผมสามารถกดรับได้ทั้งวัน 80 บาท แล้วก็ 50 บาทนะครับ แล้วก็พิเศษนะผม 1,000 กับ 500 เนี่ย 2 ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะ คุณต้องรีบไปเก็บคูปองตรงนี้นะครับผมเที่ยงคืนนะฮะ วันที่ 9 นะฮะ 00.00 น นะครับผม ต้องรีบมาเก็บนะ ถ้าใครไม่รีบมาเก็บคูปองตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะพลาดสิทธิ์ดีๆแบบนี้ไปนะครับผม กิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ แต่ว่าทาง Lazada เนี่ยก็มีกิจกรรมทุกเดือนแทบทุกเดือนนะครับ แต่ว่า ในลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะครับผม คือคุณต้องรีบนะครับ ก็มาดูด้านล่างนะครับผมมีดีลเด็ดนะครับผมดีลเด็ดแคมเปญ99 นะครับดีลเด็ดตรงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะก็จะเป็นสินค้าดีลส่งฟรีก็คือมีสินค้าหลากหลายมากมายนะครับที่ลดราคาแล้ว แล้วก็ถ้าเราสั่งเนี่ยมันจะเป็นสินค้าส่งฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายในการส่งนะฮะก็มาดูเพิ่มเติมกันได้ตรงนี้นะฮะมีสินค้ามากมายผมบอกไม่หมดหรอกนะฮะมาดูกันได้เลย แล้วก็กระเป๋าเครื่องประดับเนี่ยหมวดนี้เนี่ยก็ลดสูงสุดถึง 80% นะฮะมีทั้งนาฬิกาแว่นตาเครื่องประดับกระเป๋าผู้หญิงกระเป๋าผู้ชายกระเป๋าเดินทางแล้วก็อื่นๆอีกมากมายก็มาดูเพิ่มเติมได้ในณจุดนี้นะครับผมกระเป๋าและเครื่องประดับเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะทีวีและเครื่องใช้ไฟฟ้าลดสูงสุดถึง 80% เหมือนกันนะครับมีทีวีและอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์เกี่ยวกับทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านไฟฟ้าบุคคลครัวไฟฟ้าพวก กล่องรับสัญญาณกล่องทีวีแล้วก็พวก Android TV เนี่ยก็มีหมดนะครับผมเกี่ยวกับ สินค้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เสริมในด้านของทีวีนะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวก็มีนะครับผมในบ้านในครัวเนี่ยโอเคมาดูเพิ่มเติมได้ในหมวดนี้นะครับทีวีและเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะต่อมานะครับเป็นกีฬาและไลฟ์สไตล์เนี่ยก็มีในส่วนของเครื่องดนตรีเครื่องออกกำลังกายต่างๆนะครับผมแล้วก็สินค้าเกี่ยวกับอำนวยความสะดวกนะฮะมีกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะฮะ Indie Home กลองทอมพลาซ่านะฮะจักรยานก็มีนะฟิตเนสคุณมาดูได้ในหมวดของกีฬาและสไตล์ลดสูงสุดถึง 80% นะครับสินค้าเพื่อสุขภาพก็มีนะครับผมลดสูงสุดถึง 80% เหมือนกันนะครับผมก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับบำรุงร่างกายนะฮะออกกำลังกายเกี่ยวกับออกกำลังกายเช่นเวย์โปรตีนอะไรแบบนี้เนี่ยโปรตีนจากถั่วเหลืองอะไรแบบนี้เนี่ยโอเค สินค้าเพื่อสุขภาพนะครับผม เกี่ยวกับผิวดูแลผิวอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ย ผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลายแล้วก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็สินค้าสำหรับดูแลผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะครับสุขภาพทางเพศก็มีด้วยนะครับผมก็ลดสูงสุดถึง 80% นะครับในหมวดนี้นะครับมาดูในส่วนของของเล่นและเกมนะครับก็ทุกคนก็น่าจะชอบเล่นเกมนะก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะแต่หมวดนี้เนี่ยก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะเพราะว่าผู้ใหญ่บางคนก็ยังชอบเล่นเกมนะ ก็ไม่ผิดนะฮะก็ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมก็จะมีในส่วนของแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางเด็กมากกว่านะอันเนี้ยเห็นไหมจักรยานแล้วก็ของเล่นเด็กอะไรแบบนี้นะครับผมก็มาดูกันได้นี่ฮะของแกล้งเพื่อนก็มีนะโอเค ก็ลดสูงสุดถึง 80% ก็มาดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพวกรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่ก็น่าจะเอาใจวัยรุ่นนะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมก็มาดูนะฮะก็มีสินค้าเป็นเล็ดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกชุดนะครับผมกล้องติดรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับสินค้าตกแต่งรถนะครับก็มีนะครับเผลอๆเรากดตรงเพิ่มเติมเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นี้ก็คือ ไม่แน่นะไม่แน่ลองกดดูลองกดดูมาดูส่วนของดูแลสัตว์เลี้ยงนะฮะเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงนะฮะหมาแมวแล้วก็ปลาอะไรแบบนี้นะฮะก็มีนะฮะก็พวก อาหารหมาอาหารแมวนะครับผมอาหารปลาแล้วก็สินค้าออกกำลังกายสำหรับหมาแมวก็มีนะแล้วก็สินค้าเบตเตอร์เลตต่างๆนะครับก็มีมาดูกันได้เลยนะครับแล้วก็บ้านและของใช้ในบ้านนะครับก็พวกเก้าอี้โต๊ะรับแขกโต๊ะลิ้นชักโต๊ะวางหรือว่า กระทะหม้ออะไรแบบนี้นะฮะสินค้าภายในห้องครัวตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้ก็มีนะครับผมก็มาดูกันได้เลยลดสูงสุดถึง 80% เลยนะครับสินค้าแม่และเด็กนะครับก็มีลดสูงสุดถึง 80% เหมือนกันนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะฮะก็มีสินค้าเกี่ยวกับเด็กเล็กเด็กแดงนะครับผมดูแลสุขภาพนมนะครับอุปกรณ์การกินรถเข็นเป้อุ้มเปผ้าอ้อมโถนั่งเสื้อเด็กชุดคลุมท้องของเล่นเด็กนะครับก็มีนะครับมาดูแฟชั่นผู้ชายนะครับผมลดสูงสุดถึง 80% เหมือนกันนะครับผมก็ผู้ชายส่วนมากก็อาจจะชอบในเรื่องของการแต่งตัวนะครับผมแล้วก็พวกรองเท้าอะไรแบบนี้นะฮะมีเสื้อบอลด้วยนะฮะเอาใจคนแบบสายสปอร์ตนะสายแบบ สายบอลอะสายบอลอะเด็กเป็ดเด็กพีไอโทษแมนยูเด็กลิเวอร์นะครับบาร์ซ่าเชลซีอาร์เซนอลอะไรแบบนี้นะครับผมก็มีหมดเลยนะครับผมมาดูกันได้เลยนะครับผมเติมเงินและดีลออนไลน์นะบริการนี้ก็มีลดเหมือนกันนะครับผม ก็มาดูนะฮะก็มีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำนะครับผมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เบตเตอร์เลตต่างๆก็มีอีกเช่นเคยนะครับผมก็มีคอมและอุปกรณ์กล้องนะครับมีกล้องด้วยนะครับผมกล้อง DSLR กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะครับ ก็มีหูฟังลำโพงมือถือก็มีนะ iPhone iPad Notebook แล้วก็หัวเว่ย Samsung Nokia อะไรมีหมดเลยนะครับผมมาดูกันได้เลยเอาวิทยุสื่อสารนะฮะก็มีนะครับผมแล้วก็พวก memory card อะไรต่างๆนะครับเบตเตอร์เลตต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับสินค้าความงามเนี่ยมาแล้วนะครับผม 90% นะครับผมจัดหนักจริงๆนะฮะ Lazada นะครับผมก็แบรนด์ชั้นนำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเกี่ยวกับความงามนะก็ส่วนมากก็เอาใจคุณผู้หญิงมากกว่าส่วนผู้ชายก็มีนะครับผมแต่ว่าความงามเนี่ยส่วนมากผู้หญิงจะสนใจมากกว่านะแล้วผู้ชายก็มีนั่นแหละครับผมมีดูแลผิวหน้าผิวกายความงามนะครับผมเครื่องสำอางของใช้ส่วนตัวก็มีนะครับผมอันนี้คือลดเยอะมากนะฮะ 90% เลยนะครับผมอุปโภคบริโภคนะฮะก็ 90% นะครับผมโอเคมี ในส่วนของสินค้านะครับผมจะซักเสื้อชักผ้าจะล้างจานนะครับผมแล้วก็เครื่องดื่มอุปกรณ์ทานเล่นของเล่นทานเล่นอะไรแบบนี้นะฮะก็มีนะครับผมโอเคแฟชั่นผู้หญิงเนี่ยแฟชั่นผู้ชายมีแล้วใช่ไหมแฟชั่นผู้หญิงก็มีนะฮะไม่พลาดแน่นอนนะครับผมก็เริ่มต้นที่9บาทนะครับผมแล้วก็ลดสูงสุดถึง 80% นะครับก็มาดูกันได้เลยนะคุณผู้หญิงนะครับมีแฟชั่นเด็กด้วยนะตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็สินค้าจากแบรนด์ดังนะครับผมจาก LazMall นะครับผม LazMall เนี่ยก็มีสินค้าแบรนด์ดังมากมายนะครับผมก็มาดูกันได้เลยนะฮะทีวีพวกไมโครเวฟอะไรเนี่ยแหวนทองแหวนมั่นเนี่ยใครจะไปสู่ขอนะก็มีแหวนมั่นอะไรแบบนี้ก็มาดูได้นะครับผมแฟชั่นผู้หญิงนะฮะลดสูงสุดถึง 80-90% นะครับมาดูได้มาดูได้แฟชั่นผู้ชายแฟชั่นผู้หญิงเนี่ยมีหมดเลยนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าแฟชั่นผู้ชายแฟชั่นผู้หญิง ก็มาดูเพิ่มเติมได้ในตรงนี้นะครับผม LazMall แบรนด์ดังนะครับผมแบรนด์ดังยอดฮิตนะครับผมก็คือเป็นแบรนด์ดังต่างๆเนี่ยก็ลดนะฮะก็สามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้จากแบรนด์ต่างๆ ตรงนี้นะครับสินค้าไทยแล้วใช่ไหมสินค้าต่างประเทศก็มีนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้ก็คือมีเยอะคือผมบอกไม่หมดหรอกนะฮะคือผมอธิบายเป็นวันผมก็บอกไม่หมดนะฮะก็มาดูกันเองเลยนะครับ พอเลื่อนมาด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าปกแบบนี้นะฮะแจกส่วนลดเพิ่มเมื่อใส่โค้ดนะครับจาก partner ก่อนชำระเงินแจกโบนัสอะไรแบบนี้นะคือถ้ากดได้คุณกดไปเลยนะครับผมเขาก็จะแจกส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับก็กดได้กดนะครับผมเลื่อนมาอีกครั้งนะครับผมก็จะมีลดครั้งใหญ่ทุกดีลเฉพาะคุณอันนี้ก็คือเป็นการสุ่มสินค้าที่เขาคิดว่าเราจะสนใจนะฮะก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีสินค้าผมเลื่อนทั้งวันผมมันก็ไม่หมดอ่ะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆอ่ะพอเราเลื่อนลงมาแล้วใช่ไหมมันก็จะ refresh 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 เรื่อยๆเลย ให้คุณลองมาดูเองนะครับผมเพราะว่ามันมีสินค้าเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ คือผมเล่าทั้งวันผมก็เล่าไม่หมดถ้าใครอยากมาดูเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผม ทิ้งไว้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็มา พร้อมกับโปรนะครับผมโปรดีๆจากทาง Lazada นะครับ 99 Big Brand Sale นะครับผมภายใน 9 กันยานี้เท่านั้นนะครับจริงๆก็มีก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเขาก็จะแจกคูปองก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่ว่า 99 เนี่ยก็คือน่าจะแบบจัดหนักจัดเต็มที่สุดแล้วนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกับทาง Lazada ได้นะครับผมก็ถ้าผมมีโปรดีๆเด็ดๆอะไรจากทาง Lazada เนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับถ้าใครมีข้อสอบถามอะไรข้อสงสัยหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรเนี่ยคือได้หมดเลยนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับก็รบกวนนะฮะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมที่รับชมมาโดยตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ